สร้างแรงสั่นสะท้านกระบวนท่าใหม่พรรคบ้านในป่าออกจากมุมประดาบจันทร์ส่องหล้า มหากาพย์ดิไอคอนทำให้พรรคบ้านในป่าพลังประชารัฐเอียงกระเทเร่หวิดมอดม้วยมรณาถูกกล่าวหาว่าเป็นที่สิงสถิตของเทวดา อันเนื่องจากคลิปฉาวที่มีเสียงของสสามารถซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกันกับสสามารถเจนชัยจิตรวณิชที่พรรคตั้งโต๊ะจะลงมติขับเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแต่เจ้าตัวชิงลาออกเสียก่อนทำให้คนในพรรคโล่งอกรวมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป้อมคุณลุงใจดีของพรรคที่ใครต่อใครนำไปแอบอ้างทำมาหารับประทาน พรรคพลังประชารัฐนั้นเหมือนถูกต้อนเข้ามุมสสามารถลาออกยังไม่พอยังออกจากมุมไม่ได้กระทั่งต้องใช้กระบวนท่าของพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคออกมาตอบโต้ปล่อยชื่ออักษรย่อนักการเมืองมอม้าสองคนและพูดโยงใยไปถึงกลุ่มสามมิตรอักษรย่อสอเสือและอักษรต่างๆแม้จะเป็นลีลาแบบเก่าๆแต่ต้องยอมรับได้ผลเพราะตั้งแต่โฆษกพรรครัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยต้องพลาดเลี่ยงหน้ากันมาตอบโต้ชี้แจงและบางคนถึงขั้นขู่จะฟ้องบิ๊กตะ งานนี้บิ๊กตะอดีตผบช.ภาคห้าที่ดูแลภาคเหนือตอนบนผลงานเข้าตากรรมการทำให้พรรคพลังประชารัฐออกจากมุมอับของมหากาพย์ดิไอคอนได้ในจังหวะเดียวกันกับที่ฝ่ายวิชาการเศรษฐกิจของพรรคเปิดแนวรบแนวรุกในบริบทของตนได้อย่างน่าชื่นชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาที่อาจารย์ธีรชัยภูวนาถนรานุบาลหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีและสสของพรรคบุกสภาแถลงข่าวเรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไทยกัมพูชาที่มีขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณชินวัตร ในขณะที่ดอกเตอร์อุตมะสาวนายนอดีตขุนคลังกับคณะออกมากระโดดขวางรัฐบาลเพื่อไทยที่จะส่งคนการเมืองอย่างโต้งกิติรัตน์ณระนองไปเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติทั้งสองกรณีสร้างแรงสั่นสะเทือนให้บ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งโดยอ้อมและโดยตรง บทบาททำนองนี้ของพลังประชารัฐบวกกับความคมชัดในการคัดค้านการนิรโทษกรรมความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำให้พรรคพลังประชารัฐในส่วนที่เป็นฝ่ายค้านหรือปีกลุงป้อมดูดีมีราคาสวนทางกับเสียงปรามาสที่ว่าหมดท่าหมดราคาสมัยหน้าไม่มีคนดีๆหรือมีมือทำงานอีกแล้วนี่ก็แววว่าลุงป้อมกำลังมียาบำรุงกำลังสองขวดใหญ่เมื่อพี่ชายของวราเทพรัตนากรหรือสุนทรรัตนากรชิงลาออกจากนายกอบจ.กำแพงเพชรเพื่อลงสมัครใหม่เช่นเดียวกับอัครเดชทองใจสดนายกอบจ.หกสมัยของเพชรบูรณ์ที่อยู่ในกลุ่มของสันติพร้อมพัฒน์ เชื่อขนมกินได้ว่าทั้งสองบ้านใหญ่จะได้เป็นนายกอบจ.อีกครั้งเป็นหน้าเป็นตาเสริมสีบารมีให้กับลุงป้อมและพรรคพลังประชารัฐเกิดใจบันดาลแรงกันโดยทั่วถ้วน มีรายงานข่าวระบุด้วยว่านอกเหนือจะสร้างผลงานประเด็นเศรษฐกิจสังคมและการเมืองแล้วเปิดสภาสมัยหน้าพรรคพลังประชารัฐจะร่วมวงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจสร้างชื่อให้กับพรรคครั้งสำคัญ รวมความแล้วการสรุปว่าพลังประชารัฐกำลังป้อแป้เหมือนท่าเดินลุงป้อมและฟันธงว่าลุงป้อมเป็นยาหมดอายุเป็นตะเกียงไร้น้ำมันแล้วนั้นจะต้องคิดใหม่ประเมินกันว่าอนาคตอาจจะมีบิ๊กเนมบางคนบินออกไปซบบ้านใหญ่บุรีรัมย์และบ้านจันทร์ส่องหล้าแต่ยังจะมีแก่นแกนของพรรคและลุงป้อมอยู่ที่บ้านในป่าตรึงแนวรบพลังประชารัฐในสมรภูมิการเมืองต่อไป